สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ศูนย์พระเครื่องอาจารย์สุรพลศาลไม้สักนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็น เครื่องรางเป็นพระสายวัง ในความครอบครองของอาจารย์สุรพลศาลไม้สักนะครับอาจารย์สุรพลศาลไม้สักนะครับเป็นนักสะสม เก็บพระทุกหน้านะครับ ใครมีข้อสงสัยเรื่องพระสายวัง เก๊แท้ยังไงนะครับ ในงานประกวดพระของอาจารย์สุรพลที่จัดขึ้นในวันที่หนึ่งมีนาคมห้องสแตมทอง เอาพระชุดนี้ไปส่งเข้าประกวดได้นะครับ ใครที่ส่งพระ รายการห้ารายการนะครับอาจารย์สุรพลก็ได้เตรียมพระสมนาคุณไว้นะครับ อันนี้เป็นพระผงวัดสามปลื้ม อันนี้นะครับ ส่งห้าองค์ได้หนึ่งองค์ มีให้เลือกอยู่สามรายการนะครับ พระผงวัดสามปลื้มกทมพระกุ วัดเงินคลองเตยกุในตำนานแล้วก็พระ ผงเนื้อผง อิทธิเจวัดกลางบางแก้วนะครับ มีพุทธคุณยังไงนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันวันนี้อาจารย์สุรพลเจออาจารย์ธนวัฒน์มาจับพลังด้วยนะครับเสร็จเรียบแล้วผมจะขอพระชุดนี้ไป ตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์นะครับคลิปผมของอาจารย์กับอาจารย์สุรพลอาจารย์ธนวัฒน์ตั้งแต่ทำมานะครับ ไม่ได้มีการตรงเตรียมอะไรนะครับ เจอกันใส่กันสดๆเลยนะครับเพราะว่าความรู้เรื่องพระความรู้เรื่องจับพลัง อยู่ในหัวอยู่แล้วไม่ต้องเตรียมไม่ต้องอะไรกันนะครับ คลิปของผมกับอาจารย์สุรพล ใครอยากได้พระก่อนกำหนดหรืออะไรนะครับพักหลังอาจารย์โอภพลบอกว่า มีแบ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์สุรพลถึงการจัดงานประกวดพระครั้งนี้นะครับ อาจารย์ดึงเก้าอี้ผมหน่อย ดึงเก้าอี้ใกล้หน่อย โอเค โอเค โอเคโอเค สวัสดีครับอาจารย์สุรพลสวัสดีครับอาจารย์ธนวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นสวัสดีปีใหม่ก่อน
สวัสดีปีใหม่ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ผมอาจารย์สุรพล ศาลไม้สักครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกทุกท่าน ที่
ติดตาม
ติดตามผม เอ่อ
และจะไปร่วมงานต้องบอกนะต้องเป็นต้องเป็นต้องผู้บอกบทหน่อย
และจะไปร่วมงาน วันที่หนึ่ง
ครับ
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ห้องแสดงทองนะครับ
อาจารย์อ่าโอเค
ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ
อาจารย์อาจารย์ธนวัฒน์ทักทาย เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับสินแสธนวัฒน์นะครับ พลังจักรวาลหนึ่งเดียวของโลกแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาร่วมงานกับอาจารย์สุรพลศาลไม้สักนะครับ ในวันที่หนึ่งนะครับ มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เจอกันนะครับ เอฟ ซี ของสินแสนะครับ กับอาจารย์สุรพลนะครับ เรามาตรวจสอบพระจริงนะครับ ตรวจสอบด้วยหลักวิทยาศาสตร์ คือมีสามอย่างนะครับ พุทธคุณนะครับ เป็นหลักวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ พิสูจน์ไปทั่วโลกนะครับ ตอนนี้พระของอาจารย์สุรพลนี่ก็ไปสู่มาเก๊านะครับ เราต้องการให้พระเครื่องนะครับ ไปสู่การ
โอเคครับ
ประมูลพระนะครับ ตามสินแสมานะครับ ในรายการนะครับ
อาจารย์อาจารย์ธนวัฒน์ครับอาจารย์เนี่ยถูกเชิญไปจับพลังหลายงาน
ครับผม ได้ครับ
อาจารย์งานแต่ละงานมีจุดเด่นไม่แตกต่างแตกต่างกันงานของอาจารย์สุรพลเจ๋งตรงไหน
ของอาจารย์สุรพลนะครับ เราจะอธิบายนิดนึงนะว่า
ฝ่ายชมก่อนชมก่อนชมก่อน
อาจารย์สุรพลนะครับ เพราะว่าเราเป็นหลักของพุทธคุณนะครับ เมื่อก่อนพิสูจน์ไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้สินแสนะครับ มีการแต่งตั้งให้สินแสพลังจักรวาลหนึ่งเดียวของโลก พิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ตอนนี้ทั่วโลกกำลังนิยมเรื่องพุทธคุณนะครับ เป็นหลักวิทยาศาสตร์เลยนะครับ พิสูจน์ได้นะครับ แล้ว สมาชิกทุกท่านนะครับ มาที่นี่นะครับ เราต้องการจะให้ท่านมาพิสูจน์นะครับ เรื่องพุทธคุณเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งสามารถไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ไปสู่เมืองนอกนะครับ ไปประมูลพระได้นะครับ ตอนนี้ในหลักการของประมูลพระต้องมีสามอย่างครับ หนึ่ง พุทธทาสนะครับ พุทธศิลป์นะครับ พุทธคุณนะครับ สามแบบนะครับ ถึงจะผ่านมาตรฐานในการตรวจสอบเมืองนอกนะครับ ถ้าคุณดูด้วยสายตานี่หมดยุคแล้วนะครับ
อาจารย์ครับ
ครับผม
จุดเด่นของอาจารย์นี่อิ่มใช่ไหม
อ่าครับ คือการกินนะครับ ตั้งแต่จัดมานะครับ ไม่มีใครสู้ของอาจารย์สุรพลได้นะครับ เพราะว่าเราติด
อิ่มตั้งแต่เช้ายันเย็น
ใช่ครับ แจกนะครับ แจกเรื่องการกินนะครับ ที่ประทับใจมากที่สุดนะครับ เอฟ ซี ของอาจารย์สุรพลที่มาบอกนะครับ ว่า เรื่องการกินนะครับ เรามาตรฐานมากนะครับ กินจนแบบว่าคุณประทับใจเลยนะครับนะครับ
อาจารย์สุรพลเจ้าของงานเนี่ย เริ่มกินได้กี่โมง
ตั้งแต่หกโมงเช้าก็กินได้แล้ว
อะเดี๋ยวก่อน
เพราะว่า เอฟ ซี ที่มาจากต่างจังหวัดอะ มาไกล
อ่า
แล้วแถวนั้นอะไม่มีอะไรขาย
ไม่มีไม่มีร้านสะดวกซื้อไม่มีร้านค้าอะไรเลย
ครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมอาหารการกินให้เขา เพราะไม่งั้นเขาอยู่ตั้งแต่เช้านะ มาตั้งเมื่อคืน
เดี๋ยวงวดนี้ผมจะไปดูที่ว่ามีกินหกโมงเช้าหรือเปล่า
ครับได้แล้ว
เอ้ยอย่างนั้นเจ็ดโมงให้โอกาสถึงเจ็ดโมง
เจ็ดโมงได้ครับ
คือหกโมงเช้าอาจจะเร็วไปเจ็ดโมงนี้ได้กินแน่นอน
นั่นแน่นอน ได้กินข้าวต้มก่อนแน่นอนเลย
เป็นโจ๊กใช่ไหมครับหรือเป็นข้าวต้ม
ไม่ข้าวต้มหมู
ข้าวต้มหมูข้าวต้มเพื่อ
เลยนะครับ ดีมากนะครับ
ข้าวต้มเพื่อ
แล้วกินไปถึงกี่โมง
กินไปถึงสิบโมงก็มีอาหารการกินทุกอย่างมาแล้ว เอ่อไม่ว่าจะเป็นเอ่อแกงเขียวหวาน เอ่อพะโล้ไข่อะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
เอ่อ มีผัดไทย มี หลายอย่างครับ พวกพวกพวกนี้ก็มีอะไร น้ำพริกอ่ะ
น้ำพริก
แล้วก็กาแฟก็มี
กาแฟก็กินได้ตั้งแต่เช้ายันเย็น
ใช่ใช่ตั้งแต่เช้าเย็น
อาจารย์ทำไมต้องทำไมต้องเลี้ยง
น้ำ
หรือไปไปงานคนอื่นแล้วนี่นี่ประสบการณ์ไปงานคนอื่นแล้วหลายหลายสิบงานไม่ค่อย
อ้าว ผม ผมไปผมไปงานคนอื่นเนี่ยนะ
อ่า
เรื่องของเรื่องเนี่ยที่ผมยอมเลี้ยง หมดเนี่ยเพราะว่า เมื่อสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ไปไปมาไปมาหลายสิบงาน
ผมไปมาเป็นเป็นสิบสิบงานสิบสิบปี
ครับ
แล้วอาหารการกินนี่ ไม่ได้กิน เพราะว่าเออ เขา เขาแกงหม้อนึง ข้าวหม้อหนึ่งแล้วคนมาประกวด กินได้บางคนก็ไม่ได้กิน
เฮ้ยน้ำน้ำก็ไม่มีกิน
น้ำก็ไม่มีกิน
น้ำก็ไม่กิน นี่นี่เจ็บใจ ถ้ากูถ้าผมจัดงานผมต้อง
เออ ใช่ใช่
เต็มที่เลยนะ
ต้องเต็มที่
เออ <laughs> ต้องเต็มที่ ถ้าเราไม่คิดว่าจะเต็มที่อย่าไปจัดเลย
พูดไว้งี้พูดงี้เลย
เออจริง
อืม
เพราะว่า ไอ้อย่างเนี้ยนะไอ้กินอ่ะสองสามแสนนั่นมันเรื่องธรรมดา
ครับ
ใช่ไหมเออแต่ว่าอย่าให้เขาหิว เข้ามารอตั้งแต่เช้าไปเย็นๆยิ่งถ้าพระเขา
เยอะ
เยอะติดรางวัล ต้องมาคอยเอ่อ
กินได้ทุกคนนะครับ
นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตาม
ครับผม
ผู้คนไปเที่ยวยังกินได้เลย
ได้
คนไปเที่ยวยังกินได้เลย
อ้าวก็เรา ตั้งโรงให้กินแล้วอ่ะ
ครับผม นี่อาจารย์งานที่ บริษัทไปรษณีย์ไทยมันสะดวกตรงไหน
สะดวกตรงที่มันที่จอดรถมันมีเยอะ
ครับ
แล้วก็ ความสะดวกของห้องเขาก็เขาก็ดี
มีที่จอดยถรถเยอะห้องน้ำสะดวกสบาย
ทุกอย่างดีหมด
เดินขึ้นบันไดห้าขั้น
ครับผม
ถึงเลย อากาศเย็นดีแอร์เย็น
แอร์เย็น
ครับผมอ่ะอาจารย์ พระสมนาคุณนี่ไปเจอไปไปงานประกวดแล้วคิดได้ไงถึงมีพระสมนาคุณ
คือพระเนี่ยนะผมสะสมมานานมาก
ซื้อทีเป็นถุง
เจอทีเป็นร้อย
อ่ะอย่างเยอะอย่างนี้อย่างนี้ซื้อเป็นถุงหรือซื้อเป็นกระสอบ เอาจริงเอาจริง
เอาเอาเป็นว่าเยอะไปแล้วกัน อย่าไป อย่าไป
มีมีพูดจริงเอาตรงเลย พระปิดตาหลวงปู่ วัดนั้นซื้อเป็นทีกับเป็นกระบุงหรือเป็นเป็นกระป๋อง
เป็นกุเลยนะ
เป็นกูแล้ว
เป็นกุเลย อ่า บางคนเนี่ยมาปุ๊บขายได้ขายพระได้ราคามากกว่าค่าส่งพระอีก
ครับผม
อ่า
คือ ผมเป็นคนชอบพระ เอ่อตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นถ้าเจอเป็นของดีนะ มีพุทธคุณ คุ้มครองตัวได้ ผมก็เอาหมดแหละบางกุกับ กับหมดกุว่างไม่ได้บางกุเอาแค่ครึ่งเดียว เพราะเมื่อก่อนเนี่ย
คนยังไม่คนยังไม่นิยม
มันก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ ผมก็มีหน้าที่ไปเลือกไปคัดเอาที่สวยๆ
ครับ
ไอ้ที่ไม่สวยอ่ะ ก็ ตกถึงมือเซียนทั้งหมด <laughs> กลายเป็นพระสวยกลายเป็นพระเก๊
ครับผม อาจารย์พระกุคอสวัดคลองเตยเนี่ยได้มาตอนตอนที่เขาเปิดกลุ่มใหม่ๆแต่กลุ่มใหม่ๆ ตอนที่อาจารย์สุรพลสร้างตอนตอนเกิดมานี่ยังไม่มีการท่าเรือ ยังไม่มีท่าเรือ ตอนที่อาจารย์เกิดมาเนี่ยมีท่าเรือยัง
มันน่าจะมีแล้วนะ
ไม่แต่เขายังไม่ขยายไปถึงวัดวัดกุวัดกลางวัดเงินคลองเตย
ใช่ใช่ มันมีแล้ว
ครับ
แต่ว่า มาตอนหลังเนี่ยนะทีแรกอ่ะมันจะมีรถไฟผ่าน
อ่า
ตอนหลังรถไฟเลิก จากปากน้ำไป ไป
คลองเตยเลิก
ไม่ใช่จากหัวลำโพงไปปากน้ำ
อ่า
เลิก พอเลิกปั๊บก็ รื้อกูนี้ ก็จะทำท่าเรือ
ครับ
เพิ่มเติมเพิ่มเติมเพิ่มเติม
ขยายพื้นที่ท่าเรือ
ครับผม
อาจารย์ตอนนั้นก็ก็แตกกุวันอะไร
ก็เยอะฮะเยอะ
เป็นเป็นกระสอบ หรือหลายสิบหลายกระสอบ
เยอะ หลายกระสอบ
หลายกระสอบ ตอนนั้นตอนนั้นเขาไม่ได้นับไม่ได้นับองค์ขาย
นับองค์ครับแต่ว่า
อ่า
เออ
หลักสิบหรือหลักร้อย
ผมเชื่อเป็นหลักพันเนี่ย เลยหมดสมบัติ
ไอ้หลักพันเนี่ยหลักพันองค์ นี่มีมีเป็นถุงๆเลย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับซื้อซื้อทีละหลักพันนะครับไม่ละไม่ใช่องค์หลักพันบาทนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีมีเรื่องนี้เดี๋ยวขอไปตรวจสอบพุทธมวลสาร
เอาเรื่องจริง
สักครู่นะครับ เอฟ ซี ไหนๆมาแล้วก็เขาบอกว่าเขามีซื้อมาเป็นทีละหลักพันองค์
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ไม่ใช่ตรงนี้ มีตะขอตรงนี้เดี๋ยว
อ๋อนี่นี่นี่อาจารย์ไปนั่งไปนั่งนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวคนหลงคนหลง อาจารย์ครับเดี๋ยวไปขอตรวจสอบธาตุให้สักองค์สององค์นี่ คือคือซื้อทีละเป็นพัน
ครับผมเป็นพัน
ไม่ใช่พัน
พันองค์นะไม่ใช่พันบาท
เป็นพันองค์ มีคนมีคนแย่งซื้อกับอาจารย์ไหมหรือเขาไม่เล่น
คือตอนนู้นน่ะ ไม่ใช่ไม่เล่นแต่ว่าผมไปเจอเขาก็เอามาเยอะ
เจอก่อน
เจอก่อน
มีตังค์เป็นเจ้าเจ้าตอนนั้นเป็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 นเจ้าของโรงงานสร้างโรงงานน้ำตาล
มีตังค์ ใช่
เป็นเจ้าของโรงกลึง
เออ
สร้างโรงงานน้ำตาลเลยมีเงิน
โอ้ยผมมีเงินตั้งแต่ อายุยี่สิบกว่าผมมีเงินแล้ว
อ่า
สร้าง โรงน้ำตาลแถวเมืองกาญนะของผมนะ
โรงงานน้ำตาลโรงงานน้ำแข็ง
อืม
อันนี้ฝีมืออาจารย์สุรพล
ใช่ครับ
ถึงมีตังค์ถึงมีตังค์เยอะ
ตังค์เยอะ ต้องบอกว่าตังค์เยอะ
เอาไปฝากธนาคารนี่ก็ลำบากอีก
โดนโกงครับ
แต่ก่อนนู้นนะครับการฝากเงินกับธนาคารในยุคก่อนนู้นยังไม่มั่นคงเหมือนปัจจุบันมีคนฝากมีสิทธิ์โดนโกง
เยอะเลย
เยอะเลย คนรุ่นนี้ทันนะครับคนรุ่นเราไม่ทันเดี๋ยวเราอ่ะอันนี้ส่งพระกี่องค์ได้องค์หนึ่ง
ห้าองค์แล้วครับ
ส่งพระทุกรายการห้าองค์ ได้หนึ่งองค์ ถ้าส่ง แต่ถ้าส่งเก้าองค์เนี่ยขอเขาได้นะครับไม่ต้องสิบองค์ก็ได้สองสามองค์
ไม่ได้ ไม่เป็นไรผมให้อยู่แล้ว
ไปคุยกันในงานนะครับว่า
ครับผม
ถ้าส่งเก้าองค์ขอสององค์ได้อีกองค์หนึ่งไม่มี อ่ะถ้าส่งสิบองค์ก็ได้อีกแบบหนึ่ง อันนี้อันนี้เป็นพระกรุ วัดเงินคลองเตย
เนี่ยลองมาลองให้ดูเดี๋ยวว่าว่ามันมีเยอะจริงหรือเปล่า
เอาเอาเอาเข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 ายุเขายุเขายุ
เออ
นี่นะครับ ใครใครบอกว่าอาจารย์สุรพลมีโรงงานผลิตพระนะครับ ถ้ามีโรงงานทำศาลพระภูมิเนี่ย ว่าไปอย่างนี่ นี่นะครับ คนซื้อก่อน นี่มีเยอะขนาดนี้
ครับผม
นี่ เดี๋ยวเรามาจับพลังพุทธคุณกับอาจารย์
ได้ได้
อันนี้ก็มีพระอันนี้เป็นพระอะไร
วัดน้ำพึ่งไง
วัดสามปื้มอาจารย์วัดสามปื้มได้ทำไมได้เยอะขนาดนี้
เอ่อตอนพูดตอนนั้นเพิ่งจะอายุสามสิบกว่า
วัดสามปื้มแตกอกตอนนี้อาจารย์สุรพลอายุสามสิบกว่ากำลังห้าวมีตังเยอะ อ่ามีตังเยอะอ่ะอันนี้วัดสามปื้มอันนี้ก็วัด
หลวงปู่บุญ
วัดหลวงปู่บุญ
วัดกลางวัดแก้ว
วัดกลางบางแก้ว
คน
แต่ว่า
คน
มันเป็นเอ่อเนื้อผงพุทธคุณ
ครับ
ไม่ใช่เนื้อผงยาเนื้อผงยาก็มี
เนื้อผงยาก็มีเยอะ
เยอะ
เนื้อผงพุทธคุณก็มีเยอะ
เยอะ
เดี๋ยวเรามาจะมาดูนะครับว่าอาจารย์สุรพลมั่วนิ่มไหม ว่ามีพุทธคุณไหม
อ่าลองดู
เอออาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ธนวัฒน์เนี่ยนะครับ
ครับผม
คือคุณถือพระไปเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ต้องไปตรวจในงานอาจารย์ธนวัฒน์นะอาจารย์สุรพลนะครับเพราะเขาบอกว่ารู้จักกันไปตรวจในงานอื่น
ใช่
อ่าแล้วแล้วเพื่อเพื่อลองว่า ต้มกันไหม เพื่อที่จะดูกันนะครับเดี๋ยวเราจะจับพลังพุทธคุณอาจารย์ครับไอ้จับพลังของอาจารย์นี่เขาเรียกว่าจับพลังอะไรครับ
เอ่อเป็นพลังจักรวาลหนึ่งเดียวครับ
ครับ
เป็นหยินหยางครับอย่างนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งพลังพุทธคุณนี่มันสามารถพิสูจน์ได้
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่เป็นหลักวิทยาศาสตร์นี่เราไปคุยกับเมืองนอกไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องอธิบายถึงพลังงานนะครับอาจารย์สุรพล ถ้าพระต้องมีการปลุกเสกนะครับเสริมพลังอย่างเงี้ย เขาใส่พลังไว้เป็นพลังแสงนะที่มองไม่เห็นอย่างเงี้ยแต่เราสามารถวัดด้วยพลังของสนามแม่เหล็กนะครับเพราะหลักการของสนามแม่เหล็กนี่คือ <coughs> หยินกับหยางนะครับคือพลังของของโลกมนุษย์เราเนี่ย ทั่วโลกก็จะมีพลัง บวกกับลบนะครับทิศเหนือทิศใต้อย่างเงี้ย เหมือนกับไฟฟ้าที่มีพลังงานนะครับเราต้องอธิบายถึงไฟหลักการไฟฟ้า ถ้ามีพลังงานมันก็เหมือนกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มันหมุนได้นะครับเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ อันนี้นะครับเราจะวัดด้วยพลังงานนะครับนี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะส่องดูด้วยนะครับจริงไหมนะครับเพราะยังไม่เคยส่องนะครับในในตรงนี้นะครับเดี๋ยวสินแสก็จะช่วยส่องดูด้วยว่าเป็นอิทธิเจปัตมังไหมอะไรเงี้ยผงพุทธคุณอะไรนะครับนี่ครับถ้ามีของแท้นะครับจะมีพลังงานนะครับ นี่ครับเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ เราอธิบายถึงพลังแสงได้นะ เป็นหลักการของสนามแม่เหล็กนะครับไฟฟ้านะครับแสงเดินทางด้วยเส้นตรงนะครับ พลังงานมีนะครับอันนี้เป็นของเราถ้าเราเรียนได้สอนได้นะครับก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับที่สามารถพิสูจน์ว่าการสอนนี่ สามารถสอนลูกศิษย์ได้นะครับตอนนี้ลูกศิษย์เราก็ดังไปทั่วโลกเลยนะครับไปถึงประเทศจีนนะครับไปประมูลพระนะครับเอาพระเครื่องของไทยเรานะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับดังไปเลยนะครับตอนนี้ถ้าคุณไม่มีพุทธคุณนะก็คุณส่งไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ใช้พุทธคุณเป็นหลักด้วยนะครับเป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีคลิปต่อไปที่อธิบายถึงว่าพุทธคุณเป็นยังไงนะครับพิสูจน์ได้ยังไงครับ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะถ้าสามารถพิสูจน์ได้ด้วยพุทธคุณนะครับแล้วไม่ต้องไปหลงเชื่อใครแล้วนะครับหลักการของพุทธคุณมีจริงนะครับว่ามันมันสามารถพิสูจน์ได้นะครับนี่ครับ หลวงหลวงปู่บุญไหมครับอันนี้เราถามได้นะครับเรียนได้ถามได้เป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับ
อาจารย์สุรพลถาม
อ่าถามนะครับ
อันนี้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วไหม
ดันเข้ามานะครับเป็นพลังสนามแม่เหล็กนะครับเห็นไหม เป็นหลักสนามแม่เหล็กนะครับ
แล้วถามอันนี้ครูวัดเงินของเตยไหม
อ่าลองถามดูอันนี้
เอาไม่เอาองค์ที่ถามเอาองค์
อ๋อ
อันนี้
กูวัดเงินของใจไหม
ไม่ใช่นะถ้ามันไม่ใช่มันจะไม่ขึ้นนะครับ
อ่าก็ก็
อ่านี่นะเราลองถามเองนะครับ
ถ้าถ้าที่สุด วัดสามเพิ่มไหม
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ หลวงปู่บุญไหม
นี่มันจะเปิดเองนะครับเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ
เออใช่
ใช้ปลูกเสกก็คนนั้นก็จะขึ้นนะครับ
แล้วเวลา เอฟ ซี ท่านโดนนะครับโดนนิ้วโดนมือจับแบบนี้นะ
นี่นะครับ เป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับ
เอ่อจะสามารถไปซ้ายขวาได้ไหม
นี่นะครับไม่มีอะไรนะครับเป็นพลังงานของสนามแม่เหล็กนะครับเราใส่เข้าไปนะ
เออ
นี่ครับ เห็นไหมว่าเราเรียนได้นะครับ
อันนี้หลวงปู่บุญ
นะ นี่นะครับ กับองค์นี้นะครับ เป็นพระเกนะครับของสมัยก่อนนะครับที่ว่า ของเราไม่อยากมาบอกว่าของใครนะครับแต่ว่าเป็นพระเกที่จะมีชื่อเสียงของดังนะครับสมัยก่อนนะครับสี่ห้าสิบปีที่แล้วนะครับเขาใช้พระองค์นี้นะครับ ทำพระขึ้นมานะครับแต่คุณท่าน ท่าน เอฟ ซี อาจจะไม่รู้นะครับว่า มันมันมีพระสมเด็จที่มีชื่อเสียงชื่อเสียงอย่างนี้ครับเราไม่เอ่ยถึงนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ของจริงนะครับ เพราะมันเป็นพระที่มันทำขึ้นมาเองนะครับแต่การตรวจสอบเดี๋ยวนี้นะครับเป็นหลักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้สามอย่างนะครับพุทธทาสนะครับพุทธทาสเหมือนกับเครื่องนะครับเครื่องสแกนนะครับที่สามารถสแกนเนี่ย ท่านท่านอาจารย์ไตรเทพก็จะเอาไปสแกน ดูมวลสารดูความเก่านะครับเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับ
อ่า ครับอาจารย์อาจารย์จับเลยครับ
นะครับ
อันนี้นะครับ
อันนี้เป็นของ ของเกนะครับ อันนี้คือไม่มีพุทธคุณนะครับ
อ่าอาจารย์เอาวัดสามปื้มเลย
วัดสัมเปิมนะครับนี่ครับ ดันนะครับ นี่แรงมากนะครับ
นี่ว่าสามเพิ่ม
แรงมากนะครับเห็นว่าพลังงาน
นี่นะครับ
นะเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ
รายการประกวดพระนะครับเขามีสายจับพลังพุทธคุณนะครับ
ใช่ครับ
วัดเงินของใจไหม
คือคนที่จะเล่นเรียนสายจับพลังพุทธคุณนะครับต้องอยู่ในศีลในธรรมนะครับ
หลวงปู่บุญไหม
ไม่ใช่นะครับ
สามเพิ่มไหม
มาเปิดนะครับมาถึงเปิดนะครับถ้าของใครถึงเปิดนะครับ คุณ
บอก
คุณถ้าคุณไม่ใช่ของของใครของมันนะครับของอาจารย์แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะเป็นหลักพลังงานที่สามารถตรวจสอบภายในได้นะครับถึง
นี่อ่ะ ครับ
ดังไปทั่วโลกนะครับภายในนะครับ อ่า
วัดเงินของใจไหม
อันนี้แท้นะครับเพราะมีพลังเยอะนะครับเนี่ยพลังแรงนะครับ
อ่า วัดสามเพิ่มไหม
ไม่ใช่นะครับ
ใครอาจจะมองเป็นเรื่องตลกนะครับแต่สายจับพลังเขา
หลวงปู่บุญไหม
เขามีความเชื่อกันอย่างนี้เลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมก็จะไปจับพลังด้วยวิธีอื่น
เออเนี่ย ไอ้
อืม
ไอ้ทั้งถุงอย่างเงี้ย
อ่าเราวัดเลยครับหลวงปู่บุญนะครับนี่แรงมาก
อ่า อ่า จับทั้งถุงเลย
เออทั้งถุงเนี่ย
ใช่ครับ เราสามารถวัดได้นะครับ
จับพลังทั้งถุงเลย
ครับ
นี่เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะนี่ด้วย
ครับ
อ่ะ
นี่แท้นะครับ
อ่ะ
นี่นะครับอาจารย์พระอาจารย์อาจารย์สุรพลกำจับกำจับพลังพุทธคุณดูแล้ว
นี่นะเป็นพลังงานสนามแม่เหล็กนะครับแสงนะครับ
ที่
ด้วยเดินทางด้วยเส้นตรงนะครับ
อาจารย์ ถ้าใครมีมามาแบ่งปันก่อนที่จะถึงงานได้ไหม
ได้
อ่า
เพราะว่า เอ่อ
ครับ
ทางขอนแก่น เขาเอ่อ
เอฟ ซี ขอนแก่น
เอฟ ซี ขอนแก่นไม่ใช่เจ้าอาวาส วัด วัดกรวดน้ำเที่ยง
อ่า
เอ่อเขาขอมา ให้ช่วยสร้างโบสถ์
เขาบิณฑบาต
มหาอุดเอ่อ
บิณฑบาตพระบิณฑบาตพระ
ใช่ ว่า ไปช่วยสร้างกุฏิมหาอุดสักสักหลังเนี่ย
โบสถ์โบสถ์มหาอุด
บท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 
หลังไม่ใหญ่นะครับ
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ อ๋อปัจจัยใจการประกวดพระของแต่ละครั้งเนี่ยมีวัตถุประสงค์
ใช่
อันนี้ก็เก็บรวมไว้ไปทอดกฐินหรือผ้าป่าหรือขอขอขอ
ไม่เลยคือคือเที่ยวนี้ ทำโบสถ์เลย
ทำเลย
เออ
ไปทอดเป็นผ้าป่าเลยถวายไปเลย
ใช่ใช่
ไปสร้างโบสถ์มหาอุด
ใช่
ไปเริ่มเขาเริ่มสร้างหรือยัง
ยังแต่เริ่มเริ่มฐานรากแล้ว
ตอกเสาเข็มไปแล้วนี่นะครับก็จะได้ใครที่มางานประกวดพระของอาจารย์สุรพลนะครับ สายวิทยาศาสตร์สายอนุรักษ์นะครับ
คือถ้าใครอยากได้อะไรก็มานะครับ
แล้วนี้ให้บูชาองค์เท่าไหร่
ผมมีทุกอย่างที่ที่
องค์เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
หลักเท่าไหร่
ผมเอา หลักหมื่นก็พอแต่
องค์ละหลักหมื่นนะครับ
ครับเพราะ ไม่ใช่มีองค์เดียวมีเยอะแยะ
มีเยอะแยะนะครับถ้าใครอยากได้ พระของอาจารย์สุรพล ที่ทางช่องออกคลิปไปแล้ว ก็เบอร์ ก่อนหน้านี้ไม่กล้าลงเบอร์โทรศัพท์ตอนนี้ลงเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ติดต่อมาอาจารย์สุรพลโดยตรง
ครับผม
รับสายเอง
ได้ได้ ก็รับสายเองดิ
รับสายเองนะครับแล้วก็มาติดต่อในงานมีพระขามีพระให้บูชาเยอะไหม
ก็ว่าจะเอาไป แล้วแต่ใครจะอยากได้หรือไม่อยากได้
ครับในงานก็จะเอาพระไปให้ด้วย นี่นะครับใครอยากได้เจอกันวันที่ วันที่อะไร
ที่หนึ่งมีนา
ผมรู้แต่จะตอบในวันที่หนึ่งมีนา เนี่ยนะครับไปกันแต่หัววันหน่อยนะครับเพราะว่าพระเยอะ มีอ่าพูดถึงกรรมการนิดนึงอาจารย์นี้กรรมการนี้เจ๋งตรงไหน
กรรมการของผมเจ๋งทุกคน
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์โย ก็ดี
ครับ
อาจารย์ ป้าหมูก็ดี
ครับ
สายวังนะ
ครับ
อาจารย์วันชัยก็ดี
ครับ
อาจารย์แป๊ะอ่างทองก็ ก็ดี
ครับ
อาจารย์พรเทพก็ดี
ครับ
อาจารย์พรเทพนี่ จริงๆแล้ว
อาจารย์สุเทพหรือพรเทพ
พรเทพ
ที่นี่เขามีทั้งสุเทพทั้งพรเทพ
ครับ
ครับผม
แต่ สุเทพนี่ เขาไม่ได้มาสังกัดอยู่กับผมนะ สังกัดอยู่กับ
คือ
แสงชาลี
ครับ อ่า อ๋อแล้วแต่เขาจะมาแล้วแต่เขาจะใครใครจะเรียกใช้
ใช่ใช่
นี่นะครับก็เจอ
แล้วก็แสง คนดูหลวงปู่ทิม
ครับ
นะแล้วก็ อาจารย์พรเทพดูพระปิตา
ครับ
ทุกชนิด อาจารย์ขุนศึก นะ
ครับ
แล้วก็อาจารย์มนัส
อาจารย์ทำไมพระผ่านการประกวดแล้วถึงมีราคา
ก็ ไม่รู้นะแต่ว่า ของผมน่ะ คือทุกวันนี้นะ ถ้าเป็นชมรมอื่นก็ขายไม่ได้
อ่า
แต่ถ้าเป็นชมรมผม ออกใบไปเนี่ย ขายได้
ขายได้
ขาย
ใครไม่เชื่อนะครับ
เออ
ประกวดแท้แล้วไม่ได้หมายความว่าผู้จัดงานประกวดต้องรับซื้อนะครับมีเงินทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยก็ซื้อไม่หมด
ครับผม
คุณต้องเอาใบเนี้ยให้คนอื่นดูแท้ด้วยไม่ใช่แท้อยู่คนเดียว
ใช่ ไม่ใช่
กรรมการเขาช่วยมาดูว่าแท้อยู่ตรงไหน
ใช่
นี่นะ
แล้วที่ผมจัดเนี่ย เพื่อที่จะ ให้ทุกท่านที่มีอายุ ที่เก็บพระมาเป็น หลายสิบปีเนี่ย เพราะถูกเซียน หรือพวกเซียนทั้งหลายมันตีเก้หมด ผมถึงให้ กรรมการเนี่ยนะ ห้ามสูเอีย ห้าม รับแต่พระแท้
ห้ามลูกห้ามลูกหงลูกหาลูกลูกหลานมาส่งพระนะครับกรรมการ
ใช่ครับกับ ไม่ต้องมาส่ง คือผมไม่ได้ต้องการเงินขนาดนั้น
ครับ
ไอ้ที่ว่าเก๊แท้รับหมดไม่เอา
เฮ้ยอาจารย์เขาบอกเราเป็นพระเป็นภาระลูกหลาน
ก็ลูกหลานผมล่ะ โอ้โห คุณ ไม่ได้เศษขี้ฝุ่นลูกหลานผมกันแล้วกัน เอาแค่นี้
คือพระสายวิทย์ใครบอกเป็นภาระลูกหลานไม่ต้องมาห่วงลูกหลานนะครับลูกหลานมีกิน
ไม่ต้องห่วงลูกหลานผม
เออ
เพราะว่าลูกหลานผมแต่ละคนนะขี่รถเบนซ์ ขี่บีเอ็ม
อ่า
นะคนเราไม่ใช่คันเดียวนะคนยังก็สองสามคัน
แล้วแล้วก็ไม่ต้องห่วง เอฟ ซี ที่มาส่งพระเข้าประกวดด้วยนะครับ
ครับ
เขาเขาขับรถมาส่งพระเข้าประกวดทุกคน <laughs> นี่นะครับ คือใครบอกว่าพระ
เพราะฉะนั้นการบอกว่ามาห่วงลูกหลานผมนี่นะ คิดสมัยคุณห่วงตัวคุณเองดีกว่าจะมีกินหรือเปล่า
ขอบคุณมากครับเจอกันวันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าห้องสแตมทองบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ
แล้วก็บางคนก็ ปามาแล้วออกทะเล คำว่าออกทะเลนี่นะ ไม่ใช่ออกง่ายๆนะครับ การออกชายแดนก็มีเรือใหญ่
ครับ
สองต้องมี คนงานเยอะ สามต้องใช้น้ำมัน
อ่า
ถูกไหม
ออกทะเลต้องต้องรวย
ต้องรวย
ต้องมีตังค์
ใช่
ถ้าออกนอกโลกยิ่งยิ่งรวยเข้าไปใหญ่เลย
อ้าว ผมออกทะเลนะ คุณพูดถูกแล้วแต่คุณน่ะ
อ่า
กบอยู่ในกะลา
อ่า
คุณมองเห็นกะลาก็ว่าท้องฟ้ามันใหญ่แล้ว
ครับ
ผมบอกทะเลเนี่ยมันสามารถลัดลอบไปทุกประเทศ ที่มันอยู่ชาย
พระสายวิทย์พระสายสายอนุรักษ์ออกทะเลแน่นอน
ชายฝั่ง ใช่ครับ
แล้วก็มีไปอวไปอวกาศแน่นอนออกนอกโลกเลย
ก็
ไม่ต้องมาห่วงใย
ทำไมทำไมผมถึงจะเชิญอาจารย์ธนวัฒน์มา
ครับ
เพราะว่า เป็นผู้ที่เรามองเห็นได้ด้วยสายตาว่า เขาจับไว้อย่างเงี้ยนะ เด็กเขาสามารถถ่างซ้ายถ่างขวา คุณ จับมือเดียวแล้วคุณถ่างให้ผมดูเลย อ่ะ เขาจับไว้อย่างเงี้ย เหล็กมันสามารถไปซ้ายไปขวาหมุนได้ด้วย
ครับผม
เอาแล้วหมุนได้ถ้าหมุนได้มือมันก็อย่างนี้ใช่ไหม มือเขาก็อยู่ปกติ ผมถึงเอามา เคยมีคนมา เอ่อขอออกแบบว่า จะมาจับในงานผมอ่ะ
อ่า
มันออกท่านี้ท่าเดียว ผมถามว่า
อ๋อ กลุ่มที่สะใช้มือใช้ท่าทางจับพลัง
อืม
ก็ก็แล้วแต่เขา
ใช่
เออ
แต่ว่า ผมทดลองเอาพระทุกอย่างให้ให้จับ
ครับ
มึงก็ออกอย่างเงี้ยท่าเดียวมันไม่ใช่ พระทุกชนิดนี่นะคาถามันคนละตัว
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เออเมตตาก็ส่วนเมตตามันก็ขึ้นอย่างนี้แคล้วคลาดมันก็ขึ้นอย่างนี้เหนียวมันก็ขึ้นอย่างนี้
อ่า
โอ้ไม่ใช่แล้ว
อืม
ถูกไหมเหนียวมีดมันก็ขึ้นอย่างนี้เหนียวปืนมันก็ เหนียวมันมีสองอย่างนะ
อ่า
เหนียวมีดหรือเหนียวปืน
ครับ
ถ้าเหนียวปืนเนี่ยนะมีดแทงเข้านะครับ
อ่า นี่นะครับในความเชื่อและความคิดของอาจารย์สุรพลนะครับไปเจอกัน
ผมเลยบอกว่าไม่ต้องมางานผมนะเพราะว่า
อ่า
คุณ มีท่าเดียวเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ แล้วก็เอาท่าที่ พลังน้อยนะ ให้ก็จับ มันก็ขึ้นท่านี้ ก็เลยบอกคุณไม่ต้องมานะ
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ครับเจอกันงานประกวดพระวันที่หนึ่ง
ครับผม
มีนาคมห้องสแตมทองบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ
ครับผม
มีกินมางานนี้มีกินตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ไปถึงสิบเจ็ด ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ เลยเพราะว่าเขามีซาลาเปาตบท้าย ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณอาจารย์ธนวัฒน์ครับสวัสดีครับ